ดินแดนแว่นแคว้นหนึ่งนั้นนา มีนามว่าห้วยราชพิทยาคม
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อำเภอห้วยราชในปัจจุบัน มีฐานะเป็นตำบล อยู่ในความปกครองของอำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ การจัดการศึกษามีเฉพาะระดับประถมศึกษา เมื่อผู้เรียนจบการศึกษาระดับประถมศึกษาแล้ว ถ้าต้องการศึกษาต่อต้องเดินทางไปศึกษาที่ตัวจังหวัด เป็นการเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายผู้ที่ยากจน ไม่สามารถส่งบุตรหลานเข้าศึกษาต่อได้ สภาตำบลห้วยราช ร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการอำเภอเมืองบุรีรัมย์ จึงได้ร่วมกันจัดตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาขึ้น ที่ตำบลห้วยราช อำเภอเมืองบุรีรัมย์ โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนห้วยราชพิทยาคม และประกาศจัดตั้ง เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โรงเรียนห้วยราชพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหกสอง หมู่ หก ตำบลห้วยราช อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ถนนสายห้วยราชกระสัง มีพื้นที่ทั้งหมด สี่สิบสอง ไร่ สามงาน ห้าสิบหก ตารางวา
โรงเรียนห้วยราชพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ ที่เปิดทำการสอนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
ลักษณะตราเป็นรูปพระแม่ธรณีบีบมวยผม อยู่ในกรอบเสมาธรรมจักร หมายถึงเป็นสถานที่สร้างพลังปัญญาเพื่อพัฒนาชุมชนให้อุดมสมบูรณ์ เจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืน
สีน้ำเงินเหลืองหมายถึง พลังรัก ความสามัคคี นำสู่ความสงบสุข และความเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนค่ะ
ปรัชญาโรงเรียน การศึกษาพัฒนาคน พลเมืองดีพัฒนาชาติ พลเมืองฉลาดชาติมั่นคงค่ะ
นักเรียนโรงเรียนห้วยราชพิทยาคม เป็นผู้มีคุณธรรม คำขวัญโรงเรียน ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ กตัญญู
โรงเรียนห้วยราชพิทยาคม จัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน เน้นคุณภาพ นำความรู้สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบัน โรงเรียนห้วยราชพิทยาคม มีนายจินดา กรองทองเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา ว่าที่ร้อยตรีพงษ์สุโชติ สุวโจ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ว่าที่ร้อยตรีหญิงกรชนก ธรรมิภักดิ์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา และนายประสิทธิ์ เรืองแสงอร่าม รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนห้วยราชพิทยาคม มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ดสิบสี่ คน มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดสิบเก้า คน
โรงเรียนห้วยราชพิทยาคม เป็นโรงเรียนที่มุ่งเน้นสร้างนักเรียนที่มีคุณภาพทางการศึกษา พัฒนาเด็กให้ออกสู่สังคมอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล รู้จักรับผิดชอบต่อสังคม
รักรวมรวมน้ำใจ อธิปไตยเทิดไว้ในวิญญาณ ขยันประหยัดซื่อสัตย์กตัญญู ทั้งรอบรู้เร่งเรียนเพียรศึกษา การยืนต้นโดดเด่นจนเจนตา ยามอำลาน้ำตาร่วงหล่นริน ศาลเจ้าพ่ออุดมทองพองเคารพ แม้เรียนจบจากไปยังไฟหา ต้องลาแล้วคลาดเคล้าออกเพื่อนยา ไปก่อกิจมีค่าปัญญาชน